Xpander Hybrid Style Elite Edition สีขาวหลังคาดำ ดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่งให้ครบแบบคันนี้เลย สวัสดีค่ะ มาพบกับแมลงปอมิตซูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปออยู่กับเจ้า Xpander Hybrid นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะของเรานะคะ ที่เป็น Full Hybrid แล้วก็รุ่นนี้นะคะมาแรงมากๆเลยยอดเนี่ยมาค่อนข้างดีเลยแล้วคันนี้ปอก็เตรียมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ที่จะมารับในสัปดาห์นี้กันด้วยค่ะ เดี๋ยวปอพาดูดีกว่าเพราะว่าคันนี้ปอแต่งแบบว่า Xpander Hybrid Style Elite Edition นะคะ แต่งหล่อมากเลย มาดูกันว่าปอแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากข้างหน้าก่อนเลย ตรงนี้จะเป็นโลโก้ฝากระโปรงหน้านะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเป็น Xpander มันก็จะเป็นสัญลักษณ์ Xpander แต่ถ้าเป็น Cross เนี่ยก็จะเป็น Xpander Cross เลยนะคะ แล้วก็เลือกได้ด้วยนะคะว่าจะเป็นสีดำเงานะคะ หรือว่าสีเงินหรือว่าสีอื่นๆนะคะ มีสีแดงด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าขอ request มาอยากได้เป็นตัว X แดงแล้วก็ที่เหลือดำเงานะคะ เพื่อให้หล่อครบเซตเลย ส่วนเลื่อนมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว C นะคะ อันนี้จะเป็น wrap นะ ถ้าเป็นของ Xpander เนี่ยเขาจะ wrap ได้นะคะ ก็จะเป็น wrap เลย ไม่ว่าจะเป็นสี Kevlar หรือว่าดำเงาดำด้านนะคะ ก็เลือกเข้ามาได้เลยว่าอยากได้สไตล์ไหนนะคะ แล้วก็นี่แต่ว่าลูกค้าปอเขาทำมาให้ match กับตัวนี้นะคะ ก็คือครอบไฟหน้านั่นเองครอบไฟหน้าก็จะเป็นลาย Kevlar เหมือนกันนะคะ ส่วนข้างล่างนี่ทุกคนเห็นไหม อันนี้จะเป็นสเกิร์ตของ Sport Rider นะ ซึ่งสเกิร์ตนะคะของปอเนี่ยจะไม่ได้มีแค่แบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะ จะมีหลายเจ้านะคะ หลายแบรนด์แล้วก็หลายแบบด้วยนะคะ ซึ่งของ Rider เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแค่ลายเดียวเหมือนกันนะคะ มีให้เลือกหลายลาย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบว่าสัญลักษณ์สีฟ้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight ด้วยค่ะตรงนี้ หล่อกันเลย ส่วนข้างๆนะคะก็หล่อไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะว่านี่เลยเด่นๆเลยก็คือว่าปอทำสีหลังคาดำให้ลูกค้าด้วยนะคะ อย่างที่ต้นคลิปปอบอกว่าเป็นสไตล์ Elite Edition ใช่ไหมก็จะเป็นสีขาวหลังคาดำแล้วไม่ได้ดำแค่หลังคานะคะ เพราะว่าดำครึ่งคันเลยตั้งแต่ตรงนี้เลยเสา เอ บี นี่นะคะ ไปถึงด้านหลัง แล้วก็ยังมีในส่วนของกระจกมองข้างที่ดำด้วยค่ะ ก็จะเป็นดำเงาครึ่งคันเลย แล้วปอก็ยังใส่ในส่วนของนี่ค่ะ rack หลังคา Carry Boy นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่แบบว่ามีครอบครัวใหญ่นะคะ จะนั่งรถแบบว่าเต็มเต็มคันรถนะคะบรรทุกเจ็ดคน ก็สามารถเก็บของด้านบนได้เลยค่ะ แล้วปอก็ยังไม่ลืมที่จะใส่ในส่วนของคิ้วกันสาดข้างนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เบ้ากันรอยนะคะ เบ้ากันรอยตัวนี้จะเป็นเบ้ากันรอย Kevlar เพื่อให้เข้าเซตกันเลยนะคะ กับคันนี้ แล้วมีสัญลักษณ์ของ Xpander ด้วย ส่วนข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตนะคะ ด้านข้างนั่นเอง ก็จะเป็นเส้นสีฟ้าแบบนี้นะคะ เอาแบบว่าไฮบริดแบบตะโกนเลยนะคะคันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ลาย Kevlar นะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีสัญลักษณ์ Xpander นะคะ แล้วก็มีแบบว่าที่เป็นตัวนูนแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถเลย ส่วนข้างหลังนะคะปอก็ยังใส่ในส่วนของครอบไฟท้ายมาให้ด้วย ครอบไฟท้ายนี้ก็เป็นลาย Kevlar เหมือนกัน ซึ่งอย่างที่บอกทุกคนนะคะว่าอุปกรณ์แต่งทุกชิ้นนะคะ สามารถเลือกแบบได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเนี้ยก็จะมีให้เลือกทั้งดำเงาดำด้านหรือว่า Kevlar แบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตหลัง สเกิร์ตหลังก็จะเป็นท่อคู่นะคะ ตัวนี้ท่อคู่แบบเหลี่ยม แล้วมันก็มีท่อคู่แบบกลมด้วยนะคะ ซึ่งปอน่าจะเคยรีวิวไว้อยู่แล้วกับคลิปก่อนๆ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเส้นสีฟ้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ไฮบริดและมีไฟเบรกด้วย ไฟเบรกด้านหลังนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับรอบคันเรียกว่าหล่อถูกใจกันไหม ถ้ายังไงเดี๋ยวปอพาไปดูข้างในด้วยดีกว่า เพราะว่าข้างในเนี่ยปอก็แต่งมาให้ครบเหมือนกันตามมาค่ะ แล้วก็มาในส่วนของภายในนะคะ ภายในของคันนี้นะคะปอบอกก่อนเลยว่าเดิมๆเนี่ยจะไม่มีไฟสองเท้าที่ทุกคนเห็นแบบนี้นะคะ แล้วคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ request มาว่าอยากได้ไฟสองเท้าเป็นสีฟ้า เพื่อให้ match กับรถไฮบริดนั่นเองนะคะ เพราะว่ารอบคันเป็นสีฟ้าและภายในก็ต้องฟ้าตามนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะปอเปลี่ยนในส่วนของหน้าจอ จอตัวนี้จะเป็นจอ Android นะคะ ขนาด สิบสาม นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นแรมสี่ด้วยค่ะ คือคันนี้นะคะจะเป็นแบบว่ามันจะมีความคมชัดนะคะ ภาพลองทุกคนลองดู ภาพคมชัดมากนะคะ แล้วก็เรียกว่าสั่งงานเนี่ยก็คือไวมากนะคะ แบบ touch screen เนี่ยแบบปึ๊บปึ๊บเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีแบบว่า option นะคะ ฟังก์ชันที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ หรือว่าจะแบบว่าดู Netflix อะไรผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ อย่างที่ปอบอกนะ เมื่อต้นคลิปว่าราคาคันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นเปิดตัวนะคะ อยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น แต่ถ้าหมดโปรโมชั่นวันที่ เจ็ด นะคะ หลังวันที่ เจ็ด ไปเนี่ย ราคาจะปรับขึ้นเป็น เก้าแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะคะ และโปรโมชั่นตอนนี้เลย ตอนนี้เลยนะ ปอบอกก่อนว่าเอาไปเลยนะคะ แต่งแบบนี้นะคะ ครบเซตเลย ดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่งแบบนี้เลย แล้วชุดแต่งนะคะ สามารถเลือกได้ด้วยว่าแต่งสไตล์ไหนชอบสไตล์ไหนนะคะ ก็ทักเข้ามาคุยกับปอนะคะ เดี๋ยวปอจะทิ้งเบอร์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงก่อนจากกันนะคะ ปอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอ แล้วก็ทีมงานของรุ่งเจริญเราทุกคนด้วยค่ะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากจะให้ปอทำคลิปรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้ปอขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ